Good morning ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ที่เขาใหญ่หนาวมากค่ะ ก่อนกลับ ก่อนกลับก็จะมี
ตอนแรกก็จะไม่เล่นนะคะ
จ้า แม่บังคับใช่ไหมลูก แม่ขอโทษด้วยนะคะ แม่ขอโทษนะคะ ที่บังคับลูกเล่นน้ำ แม่รู้ว่าลูกไม่อยากเล่นเลย
แต่ลูกอยากเล่นมาก
<laughs>
เป็นมุมอุ้มน้องถูกไหมลูก
วิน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  row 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 your boat <laughs> มันใจ <laughs> โอ้ย มันดีอย่างนี้นี่เองสระว่ายน้ำเนาะ เนาะ โอ้ย ยกเลยยกเลยยกขอยกขอหนึ่งสองเว้ย ยกขอยกขอยกขอ
ยังอ่ะ
เว้ย หนาวไหมล่ะ
หนาวไหม
หนาว น้องหนาวใช่ไหมเหมือนฝนเลยพ่อ ฝนจริงๆด้วยฝนลงเม็ดอีกแล้ว
เราขึ้นแล้วนะครับ
ป๊อบก็บอกสิ เราเปียกอยู่แล้วนะป๊า
ว้าวปวดเออหัวชนอีก
อืม
เอาลมมากางให้แม่หน่อย
อะไรคะ
เจ็บมากไหม
เจ็บอยู่นิดนึง
เขารู้หน่อยไม่เจ็บมาก
อะไรนะคะ
เขารู้หน่อยไม่เจ็บมาก
อุ้มหน่อย ป๊อปอุ้มเอง
โยนเลย บัวบัวบัวพี่บัว row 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 your boat
ไป วัว อ๋อ โบ ฉันคือนางเงือกทิพย์ที่ไม่มีหาง
จ้า
บ๊อบดี
ไม่ ไม่ไม่ไม่
มาทูอยู่อะไรในน้ำเรา วิน
เป่าอะไรล่ะ อย่าดันป๊อปนะ
หนึ่ง สอง สาม วิน วิน หนึ่ง สอง สาม กระโดด พี่ป๊อปฟักไข่แล้วนั่น
แกล้งเหรอ
สนุกไหมวิน พี่ป๊อปนี่คงไม่สนุกหรอก พี่ป๊อปไม่อยากเล่นน้ำ แต่ไม่บังคับเล่น
จริงจริงจริง
ทุกคนใช้พื้นที่หลบนะคะอ่ะ พร้อมยังโอ้ my god ลูกตาปะ ระวังโดนออกมานะคะ เอาท่าไหนดีคะ
ท่าที่มันปลอดภัย
เนี่ยไหนมันก็ไปไป
ท่าไหนก็ได้ลูก
ตีลังกา
จ้า แล้วแต่ลูกค่ะเอาสิบตลบเลยนะคะ
<laughs> หนูทำไม่เป็นหรอคะ คือยังไงทำไม่เป็น เอาเอาท่า
ยืนยืนยืน
ง่ายๆหน่อยมา
เอามาใกล้ๆเท้ามา
ยืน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 
สาม สอง
หนึ่งแล้ว ว้า
นี่แบบ
ว้าย หนึ่งสองสามใหม่หนึ่งสองสาม มันสนุกจังเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไรพี่ว่าใส่อยู่
ขอขอใจหน่อย
เอาแต่ก่อน
ขอใจหน่อย
บอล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  บอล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  เอ้ย เอ้ย บอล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 
ไปแล้วนะพี่สาม นะ
<laughs> นานนานนานนะ
สอง
สอง หนึ่งกระโดด
แกหลท่าอะไรดี
เอามาใกล้ๆเอาใกล้ๆเท้า เดี๋ยวเท้าจะนึกให้ หนึ่ง
เฮ้ยถีบมือสิ
สอง
ถีบไหม
ระวังลื่นระวังลื่น
เฮ้ย กลัว
ดูบอลดูบอลโดดดูบอลโดดบอลโดดน้ำ
เอา
หนึ่งสองไปเลย
สามสอง
ว้า
<laughs>
ยืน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 
วิ่งขึ้นมาไปกระโดดด้วยกันค่ะ
ไม่ไหวเดี๋ยวน้องเจ็บ
น้องเคยกระโดด
แต่น้องไม่มีชูชีพวันนี้
สาม สอง go
พอยัง พอยัง พอยังขึ้นยังวิน เอาบอลเอาบอลเอาบอล
เก็บบอลก่อนวินเก็บบอลให้ได้ก่อนเก็บบอลใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อนลูก อ่าหนึ่งสองพี่ป๊อปกระโดดหนึ่งสองสาม
สาม เดี๋ยวฟอกอ่ะ สามสองเย้
เย้ คนไม่โดดสนุกจังเลยละ
สาม วินสาม
มาเลย
สาม สอง
มา พอยังวิน
จะเกาะจะเกาะ
ดีอ่ะนี่นี่นี่ด้วย
เอาบอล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  โว้โว้โว้
พี่ วินวินพี่ป๊อปจะกระโดดแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
เออ มาดูขึ้นดูขึ้นดูขึ้น อะไร อะไร
กระโดดบ้างอ่ะ อ่ะขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา สาม สอง สาม สองหนึ่งว้าว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
เอาเลย เอาไปเลย หนึ่งสอง คืออะไรนะ ฟองฟองฟองคือ คือฟอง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 อยู่ขาเนี่ยเฮ้ยฟองอยู่ขาเนี่ย
สาม
สอง
ท่าอะไรดีคะ
มาท่าใกล้ๆขาแม่นี่
อ๋อ
เฮ้ยกลัวเจ็บอ่ะ
ระวังระวังจะจะจะโดนเออตรงบ้านเนี่ย
เวอร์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 
นี่ เราจะมาเดินบนน้ำกันนะคะ สาม เท้ามาสิคะ
สามสองหนึ่ง
เท้ามาสิคะ
ชุดโดด
สาม สอง
เยี่ยมปะ ระวังระวัง อะไร ระวังเจ็บระวังเจ็บ
เอ้ยเหี้ย ไง อันยอง คือหนูเล่นอยู่ตรงเนี้ยก็กระเด็นไปหาคูเปอร์แล้วแหละที่หนูกระโดดกระโดดอยู่เนี่ย
เมื่อกี้เห็นป้าสะบัดขนด้วยค่ะ
ขนาดนั้นเชียว
วินอยากกินน้ำพี่ป๊อปมาจัดการ โกอะไรเรา โอ้ย
สาม
สามสองหนึ่ง อ่าแม่ไปเตรียมเสื้อผ้าให้นะคะ
คะ
ไปขึ้นกัน
แม่ไปเตรียมเสื้อผ้าให้นะ ไม่รู้กี่โมงแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel ค่ะ